โอ้โหเอาเลยครับ
ญาติอีกแล้ว
บรรยากาศสวยๆ เอาละ สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ที่มารวยมากับทั้งโจเช่นเดิมเย้ ครับผม วันนี้ เน่ เหยื่อเราเสร็จแล้วครับ เป็นเหยื่อนวดนะฮะ ไม่ได้มีสูตรลงสูตรลับอะไร ใช้อะไรนะใช้อันนี้
มาขีด มาขีด
มาควิด
เนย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 แข็งเนยแข็ง
สูต รยี่สกด้วยนะเอามาตกปลาบึกอะนะครับ
เนยแข็งเนยแข็ง
แล้วก็ นี่กับอันนี้กับอันนี้อันนี้ใช่ไหม กับอันนี้มะขวิด แล้วก็อันนี้ครับมาผสมกัน
ขนมปังป่น
แล้วก็ขนมปังป่น หนึ่งถุงอย่างละถุงใช่ไหม แล้วก็กระทืบ เน้นคำว่ากระทืบ นี่ได้อย่างนี้ ใครจะใช้มือก็แล้วแต่สะดวกครับแต่ผมว่ากระทืบ เนียนสุดๆไม่ใช่ใช้ตีนเปล่าๆนะเอาถุงรองขาแล้วก็ยำลงไปมันก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวปิดก่อนนะฮะ กลัวมันจะแข็งไป ตะกร้อตะเกอร์อะไรที่ใช้ ก็จะเป็น ก็โฟมประมาณนี้นี่ก็โฟม
ตะกร้อแต่งใช่ไหมตะกร้อแต่ง
ประมาณนี้แต่งอะไรก็ปกติ ตักหม้อก็เรียกตักหม้อประมาณนี้
สูตรตักหมออ๋อ
ครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกัน วันนี้มีเพื่อนสมาชิกอยู่น้องนี่เขาได้ไป2ตัวแล้วลมค่อนข้างดี
จะได้ตัวเปล่า จะได้ตัวหรือเปล่า
เดี๋ยวมาดูกันวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่ามารอชมครับ เดี๋ยว มึงหั่นทุ่นทำไมวะเนี่ยโอ้โห ของเล่นมึงอีกแล้วเนี่ย
ของเล่นผมไงพี่
สูตรเยอะจริงเลยมึงเนี่ยโอ้โห ปลายสายสำคัญนะเพราะว่าเดี๋ยวเหยื่อมัน จะลงไปคุกเลนเกินไป <laughs> ถ้าตะกร้อเนี้ยมันไม่เบาเดี๋ยวเหยื่อมันจะลงไปผสมกับเลนครับ เราจะให้มันลอยอยู่บนเลน ก็เลยแบบ โอ้โหวิธีผูกของมึงแปลกมาก โอเคลุยกันครับไปดูใส่ไปหนึ่งถุงครับฟัง อย่างละถุง
แดด
เขานี่
อันนี้ของผมนะครับ
อันนี้เอาละครับ
นี่สูตรผมนะ อยากให้อยู่ในนี้ครับ
ก็อันนี้ทำเองก่อนคลุก โอ้ยหนึ่งฝาแค่หนึ่งฝานะแค่นั้นพอ ใส่ลงไปอย่างนี้ครับ
เครื่องบดเครื่องบดเครื่องบด
เครื่องนวดของเรา <laughs> และเหยื่อจะออกมาเป็นแบบนี้ครับ ใส่หัวเชื้อด้วยนะครับ ใส่หัวเชื้อไปนิดนึงไม่เยอะนะฮะนิดเดียวโอ้ เนียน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  เนียนเนียน ครับผมเม็ดแรกกำลังจะลงไปแล้ว บะก็ให้อันนี้เม็ดอ่อยอะไรใหญ่หน่อย อยากให้น้องเยอะอยากให้น้องเยอะพี่จะตีให้ อาโจใช่ เอา เยอะพี่หน่อย ตัวแรกประเดิมไว้ ฮันแน่ พี่ไม่ได้แกล้งเองนะ พี่กลัวเองไม่ได้เมื่อย
สบายพี่ มาแล้ว
นี่เหยื่อถังแรกเลยนะครับ ก็เกี่ย
ที่หกไม่ที่หกไม่ที่หก
ประมาณเม็ดที่หก เม็ดที่หกของใครวะของกูอะ เม็ดที่หกผมได้ตัวนี้ตัวที่สอง ปั้นลูก พอดีพอดีมือ เล็กๆไม่ได้ลูกใหญ่นะ แล้วก็ตีลงไปย้ำอยู่ ที่เดียวกัน น่าจะชนกันแล้วมาทางนี้มา ไม่เกี่ยวได้ไงวะ บอกปลาเกี่ยวได้ไงวะ โอ้โหเนี่ยมันจะมาไซส์นี้ประจำเลยใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เหรอ
เออ
ใหญ่กว่านี้แต่ไม่ได้มาพร้อมกัน
อ๋อแล้วมาอ๋อ
ว่าพี่
โอเคครับปลาบึกตัวแรกบึกแว้นของเรามาแล้ว อุ้ยอุ้ย ตัวอะไรวะ
ปลาดุกพี่ปลาดุกปลาดุกใหญ่ใหญ่
น่ะที่ผายกูโดนด้วยกูโดนด้วย โอ้ โหน้ำขุ่นเลยเว้ย เลนมันไม่ดำแล้วดีอย่างไงเห็นไหม ครับ มาดูว่ามันเป็นปลาอะไรกันแน่ตัวนี้ โอ้โห
ปลานิลตัวปลานิลตัวใหญ่ปลานิลตัวใหญ่
อะไรนะ ดูปลานิลมึงนี้จะหมดสปูนแล้วเนี่ย
ปลานิลตัวใหญ่ปลานิลตัวใหญ่
ไปแล้วมึงบอกตรงนั้นไม่มีปลาบึกไง โอ้โหดูคันดูคันเกนี้ผมตีไปเข้าใหม่ครับ ใหญ่ไหม เฮ้ยใหญ่เลยเหรอ
ตัวเท่าเขาพี่เขาอะ
แล้วมึงบอกปลาสวายตรงนั้นมีแต่ปลาสวาย
ปลานิลนี่ตัวปลานิล ปลานิลตัวใหญ่พี่
โอ้โหดูคันดูคัน
พี่เยอะอะพี่เยอะมาบทเรียนนะขอดู
อะ ฮะ
เดี๋ยวถือกล้องให้พี่เยอะไปเอามั่ง
อ้าว อยู่ดีมันส่งคันคืนซะงั้น
อ้าวของพี่ว่างโอ้โหผมก็เยอะแล้วไง ใช่ไหม ขอได้ไหม
เอาเรื่องว่ะเฮ้ยตอนนี้แม่งเอาเรื่องว่ะ กำลังว่าจะหลอกมันเยอะให้ซะหน่อย
ไม่เยอะพี่ผมเยอะสอง
แม่งส่งเบ็ดคืนเลย
ผมสองตัวแล้วพี่
สายตัวนะครับ เหนื่อยแล้วว่ะ
อ้าวของพี่ว่าไง
กูว่าจบคลิปเถอะกูเหนื่อย
ไม่รู้ว่าเอาให้จบ <laughs> พี่อยากมา
ตัวเท่าน้าเขา
ตัวเล็ก ติดหางวะพี่
เย็นดู
จะเพิ่มใจขึ้นมาเรื่อยๆ
เออกูว่าจบคลิปดีกว่าเหนื่อยแล้วว่ะ
จบได้ไงพี่มันยังไม่จบ
โอ้โห ถ่ายรูปไหมครับถ่ายรูป
<laughs> นี่ เหยื่ออยู่ในถังอีกเยอะ
ถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวผมปล่อยให้
เหยื่ออยู่ในถังอีกเยอะ ดังลั่นอีกแล้ว
อ้าวบักไม่ธรรมดา โอ้ โห มันเอาชีพมันดีดอ่ะสายเล็กๆไปหมดเนี่ยโอ้โห มาตรฐานมาแล้ววะเนี่ย โอ้โห นี่มองสายแบบนี้มาแล้ว
ต้องใช้นี้มาอย่างนี้สนุก
ไม่วัดเราจะยังไม่วัดครับ มันหลอกเรานู่นนู่นกินอันนี้แล้วมากินอันโน้นต่อโอ้โห ดูตาวัดเน้นๆ บัก แน่นอน
ไม่หมดหรอก
ครับผม จบคลิปเพียงแค่นี้
หมดครึ่งแรก <laughs> ครึ่งแรกพี่ก็ครึ่งแรก
จบคลิปดีฝ่า เหยื่อเหลือบ้านเลย ให้มันตีคนเดียว สวัสดีครับ มารวยฟิชชิ่งป่า วันนี้ลมแรงโอเคปลากินดีครับ ที่นี่ฮอตจัดเลยนี่ฮอตจัดเลยหลายตัวแล้วที่ทำไมเองดูอินโลจังวะ
นอนนอนนอนเหนื่อยนอนเหนื่อยวันนี้นอนเหนื่อยนอน
นอนเหนื่อยเนาะ นอนเหนื่อยนอนเหนื่อยได้ข่าวว่า7ตัวเข้าไปแล้วโอ้ ธนาคารนี่กสิกร ตีกินคามือช่างงาน มึงเลี้ยงไหม บรรยากาศสวย สวยจริงไหมบรรยากาศ ฟ้าสวยๆ ต้องจบคลิปด้วยตัวนี้ครับสวัสดีครับ โอ้โห เฮียแล้ว ขออย่าง ขออย่าง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถวาย สวัสดีครับ